สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
เบิดแล้ว
อาหารหมด
บัว ที่กันไอ้ นั้น อาหารหมา
อาหารหมา
บัวสูหมาเปิดแล้ว
แชมพูหมา
เออเปิดแล้ว
โอเคเดี๋ยวซื้อไปให้ แล้วจะกลับกี่โมง
เออไปนี่นะ
มายังไงอ่ะ
ไปนี่ สุดไปผมน่าบอก ติดกันแล้ว
ถ้างั้นหนูไปก่อนนะ
ครับครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวซื้อไปให้นะ
ครับ
อันนี้ของพี่หน่อยนะคะ อันนี้ของพี่ท่านใดไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะส่งมาให้ของ ส่วนอันนี้นะคะเป็นร้านรุ่งเรืองอาหารสัตว์นะคะก็ส่งมาให้เราจะเอาไปให้คุณลุงกันนะคะ
ผมไม่ผมไม่ผมว่า
เดินไปเอานะเปิดท้ายรถไปให้แล้ว
เออ นะ
นั่นแหละเดินเอาเลย จูงหมาให้คุณลุง ไปเอาอาหารหมาที่รถนะคะ แกจะถือกลับมาหมดไหมเนี่ย
แล้ว
ขอบคุณเขาหน่อย
เออขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมให้ผม เดี๋ยวพอได้หรอก มันอยู่กินอ่ะ
มันชอบกินอาหารซองแบบนี้ใช่ไหม
เออนี่คือกินอ่ะ
โอเค โอเคเดี๋ยวหนูจะได้บอกให้
กินนี่ดี
บักแพะบักแกะกินดีดีเหรอ
กินดีเนี่ยพูดมาเลยดูพี่เลย มันกินเกียงอ่ะตรงตัวมันอ่ะ
<laughs> โอเค
คือไปดินมันดู
ดูสีนินสีนิน เปื้อนหมดแล้วสีนิน
จับเลยนะกินกินกิน
สีนินมันเปื้อนหมดแล้วลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โหเปื้อนหมดแล้วเปื้อนหมดแล้ว
แกะบักแกะบักแพะ บักแพะบักแกะ
<laughs> เปื้อนหมดแล้วทุกคน <laughs> คุณลุงเปื้อนหมดแล้วดูดิ ฮะ เออ ไปแล้วนะเปื้อนหมดแล้วสีนิน
ครับเรื่องนี้นะ
บ๊ายบายเดี๋ยวดูให้อาหารเหลวอ่ะ มาแล้วเนี่ยมากี่ตัวมากี่ตัว ทำไมมาตัวเดียวล่ะ
ชีวิต
นี่
อันนี้
ชอบไหม
ชอบ
นะ
อ๋อ มันเป็นแท่งๆนี่นะ
มาจากไหนอะตัวเนี้ย
ชอบ
ขอมือก่อน ขอมือขอมือ
มือแล้ว สามตัวเลยล่ะ พี่ผุยอยู่บ้านผมมาตก
มะขามมามะขาม
ผมหวานอยู่บ้าน
เหรอ
พวกนี้อยู่บ้าน
กลับบ้านกี่โมงเนี่ย
3-4 โมงไม่ได้3 2 3 โมง
3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่ง
ปีหน้าผมมีเนี่ยไม่ได้ผมตายไปผมบอกดีเนี่ย ปีหน้าผม อันนี้สี่ไปอันนี้
อาทิตย์หนึ่งอาบน้ำหมากี่วัน
อันนี้คือ ครั้งหนึ่งรู้นะ
ครั้งเดียวอาบเสร็จแล้วใช้อะไรเป่าขน
บ่ลาหรอก
ไม่ได้เป่าปล่อยให้มันแห้งเองเหรอ
บ่เช็ด
เช็ดตัวเอา
เช็ดเลยบ่ลาหรอก เมื่อเช้ามามือผม2 บาทเท่านี้ผมช่วยผม
เหรอ
ผมให้2 บาทเมื่อเช้านะ
เมื่อเช้าให้100อีกคนเอามาให้100
เขาจะได้เอาไป ดูข้อความมา ตาต้อง
เออ